สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมพ์เพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถบ้านมือเดียวนะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ ได้เป็นชุดแต่งรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะรถราคาถูกผ่อนสบายนะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ สองจุดศูนย์ จี นะคะ ปี สองพันเก้า นะคะ ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะสี่หกสี่หนึ่งนะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ แม็กลมดำนะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ในยางปี สองพันสิบเก้า ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ แล้วก็มีสเกิร์ตด้านข้างมาพร้อมนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ ติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ มาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อีกสองจุดนะคะ สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ตัวอักษรของเขาเป็นแบบโครเมียมนะคะ Corolla Altis นะคะ คุณลูกค้าตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เครื่อง สองจุดศูนย์ จี นะคะ คุณลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถโฉมนี้อยู่นะคะ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่านานๆทีจะเข้ามานะคะสำหรับโฉมหน้าแบนโฉมนี้นะคะ คุณลูกค้าแนะนำเลยนะคะ คุณลูกค้าเป็น Toyota Altis นะคะ สองจุดศูนย์ จี นะคะ ปี สองพัน ปี สองพันเก้า นะคะ ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าออกรถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ไปดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้งสี่บานเลยนะคะ ภายในของเขานะคะก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับจะได้เป็นสีเทานะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ตัดด้วยลวดลายสวยงามนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าพื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในจะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจ นะคะ ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามเลยนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ถึงแม้จะเลขไมล์เยอะนะคะ แต่การใช้งานรถนี่คือดีมากนะคะ บอกเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะ หน้าจอ Android จอทัชสกรีนสวยๆมาให้เลยนะคะ ช่องใส่ของด้านล่างแล้วก็คู่มือต่างๆครบเครื่อง นะคะสำหรับคันนี้นะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกติกระจกปรับไฟฟ้ามาให้ด้วย นะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงมี push control ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ คุณลูกค้านั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ บอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ ใส่เครื่องเล่นซีดีได้นะคะ คุณลูกค้าฟังวิทยุได้นะคะ แล้วก็นี่ สวยๆเลยนะบอกเลยว่านี่ จอทัชสกรีนมาให้นะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของ ผู้โดยสารด้านหลังกันเลยค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับ พรมนะคะ ได้เป็นพรมสีเทากระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนะคะ ที่พิงแขนมาให้ด้วย นะคะ มาพร้อมกับที่ใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ หน้าจอสวยๆ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าท่านใดที่มองหา อยู่นะคะ คุณลูกค้าห้ามพลาดเลยนะคะ ซื้อสดหรือจับไฟแนนซ์โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงค์เลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตยางต่างๆนะคะ เดิมๆเลยนะคะ มือจับนะคะจะได้เป็นสีเทาช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ นะคะ ตัวยางนะคะได้เป็นยางเดิมไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพตัวล็อกเด็ก นะคะ คุณลูกค้าฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวล็อกเด็กตัวยางเดิมๆเลย นะคะสำหรับคันนี้บอดี้เดิมๆเลย นะคะอ่ะ มาดูในส่วนของ ผู้โดยสารกันเลยนะคะ แล้วก็ที่เก็บสัมภาระกันเลย ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็มาพร้อมกับถาดรองสินค้านะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆนานาได้นะคะริ้วรอยต่างๆไม่มีนะคะ ยางเดิมไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวตัวน็อตนะคะไม่เคยขยับออกจากที่ นะคะ คุณลูกค้าฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวยางเดิมไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพ นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟส่องป้ายได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ สี่หกสี่หนึ่ง นะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหา Toyota Altis สองจุดศูนย์ จี ตัวท็อปอยู่นะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ จุดแต้มสีจากตัวน็อตนะคะ แบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจากจุกยางนะคะ ตัวน็อตต่างๆ จุดแต้มสีต่างๆ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ จุดแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ ขนาดอยู่ที่ สองพัน นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ รถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก สามสิบ วันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Toyota Altis นะคะ สองจุดศูนย์ จี นะคะ ปี สองพันเก้า นะคะ ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่คันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ